สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองป้าวันนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูยอดอ่อนผักบุ้งผัดเต้าหู้อ่อนนะคะ มาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ เต้าหู้ไข่นะคะ เต้าหู้ไข่ป้าวันจะหั่นแล้วก็ลงทอดนะคะ ทอดพอเหลืองค่ะ ยอดอ่อนผักบุ้งนะคะ หั่นนะคะ จะให้แคลเซียมแล้วก็วิตามิน A นะคะ กุ้งสดค่ะ ปอกเปลือกแล้วก็ผ่าหลังเอาไส้ออกนะคะ แครอทนะคะ สีส้มให้วิตามิน A และต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วมาดู วัตถุดิบใช้ปรุงนะคะ มีน้ำมันหอย น้ำตาลทราย น้ำมันพืช ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะคะ กระเทียมสับ และน้ำเปล่าค่ะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เปิดเตานะคะ ใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะ น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ เจียวพอหอมนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ ผัดจนกุ้งสุกนะคะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ ใส่แครอทค่ะ ถ้าน้ำน้อยเราเพิ่มได้นะคะ เราก็ใส่เต้าหู้ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายเล็กน้อยค่ะ ผัดให้เข้ากันนะคะ ก็ใส่ยอดอ่อนผักบุ้งค่ะ ผัดไปเราคิดว่าน้ำน้อยเราเติมได้อีกนะคะ ผัดจนสุกนะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะ ค่ะ ป้าวันจัดใส่จานแล้วนะคะ ยอดอ่อนผักบุ้ง เต้าหู้ ทานกับแตงโมนะคะ เด็กๆ อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ทำรับประทานนะคะ พบกันเมนูหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ